สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ครับ เห็ด
มื้อนี้ได้หยุดงานไหมรับรองแพทย์ก็บ่เขียนให้ได้
มาเดินเดิน
เห็ดไอ้
ใหญ่ถ้ามันโผล่ขึ้นมาที่ว่า เป็นกีตาร์เอา
มองเฮ็ดให้น้ำผ่านครับ ให้น้ำผ่านถึง
ผมรู้ว่าเล็ก
ไปให้
ว่าดำว่าต่ำเปลือย
ให้สร้าง
ก็ไม่
ยืนคุ้มครับผม
ไม่
วิศวะครับออกแบบเองจังใดครับผม
แต่ว่าไม่ดีมันแต่ว่านะ
แล้วก็
สีสอบนะมันนี่
เราจะเราจะทำกินเป็น
มันก็ต่อเม็ด
พนักก้อนหิน
สมมติว่านิ้วนิ้วครึ่งนิ้ว
น้ำพามาพุ่นครับ
นิ้วครึ่งคูณสาม
ก่อน
คูณความยาวคูณคูณคูณในหนึ่งเมตร
กับ
ก่อสร้างนี่ต้องเก่งกันนิด
เฮ็ด
ต้องเก่งกันนิดมาเลยไม่ใช่ว่าม้วนนะ
เฮ็ดให้น้ำ
ต้องคิด
ผ่านบนครับ
สร้างสร้าง
จังขามได้เพราะน้ำมามันมันเสาะมันลึกครับ
แล้วนังเล่
เฮ็ดติด
นังเล่พอคิดก็งงเลย
เออมัน
รถไถสองคันครับคันนี้แก้ปูนคันนี้แก้ทราย
ไม่ไม่ไม่ปกติธรรมดาแต่ว่าประมาณสิบไม้เทียมมาได้
มันเลยแต่มันมันมันแต่ไม้แล้ว
ประมาณสิบสองแต่ว่า กินได้ที่มาไหมกินได้ที่มาไหม
แต่คิดได้เป็นไว้ก้อนกันดิเหรอ
พี่คิวตรงนี้น่าใส่ยีสักนิดนะ เรียมว่าทำไมเมื่อนะ
แต่ว่านั้นเลต้าวันนี้ก็ได้เพื่อเราต่อเช้าเราไปตรงนี้สักเดียว
ครับเนี่ยวิ่งผ่านใบเลยกล้าม
เนี่ยไอ้ประว่าโลกันไกลนี่มันลุมมะนี่
ครับ มันเยอะนะ
ไม่ก็คิดไปได้แล้วไม่จะไม่จะคิดเป็นใน โลบัสคิดเป็นในคิดเป็นใน ที่เราเรียนมา
น่าเจ๊อยู่ที่อยู่เธอนั้นเลย
ครับทีมงาน ประมาณเจ็ดแปดคน
ผมเพิ่งเห็นนะวิ่งไอ้นั้นเห็นรถ เห็นไฟเล็กเกินนั้น
อ๋อบัตรบัตรบัตรมีอยู่ตรงนั้นนะรถจอด
ทิป
เจ๊อยู่ตู้
ทิปนิ้ว
บัตรหมอทัวร์ดู เออ
เก้าสามสองครับ ตอนนี้กำลังทาผสมปูน
เพราะว่า
ตอดเตี้ย ตอดกันตี <laughs>
ไม่เดี๋ยวผมทราบมันก็บุญใจนั้นก็ดีเนี่ย
ครับ ได้โอกาสน้ำ น้ำสงแห้งแน่ก็ ก็เลยมา เฮ็ดทางขามครับ
ที่ขึ้นจ้าเลย ที่ขวาไปเลย ถึงกาเตือนเย็นสีดำ สีดำด้วย แต่รุ่นไม่ยันคาดรอรอจะเลื่อนรอมันกว้างกันนะมันตั้งว่าไอ้มาไอ้มันหลุนของเขามันจะติดติดติด
เขาก็ไอ้ตำมัดได้เขาเลย
ถังน้ำครับเอามาเต็มถังแต่ว่าที่บัตรใส่ครับ ว่าอยู่พุ่นมีน้ำอยู่
มาได้นั้น
โอ้ห้างมาจะเป็นเยียบที่ว่า
ปูนสี่สอบ
ไม่ไม่กันมันมันต้องมีกึ่งห้ามั้งเลย
ไม่ใช่คือ